คำเมื่อหลีวันเสาร์เจ้าวันเมื่อในปีได้สองเฮงปักไปสิบเก้าปี ปีคริสต์สองเฮงเศร้าห้าเลือนโนเวมบาสิบสามวันกลางค่ำวันพัดจากคำหมายประกาศเสียงใต้ในจะต่างกว่าขาเจ้าตาวันมาในข่าวจุ้มก้นใจแถมใต้ในแหลกกระดูใจแถมก้นไปเพซึกกระดูตีเวงมันมุก ซึกขมันไหลขึ้น ตีลินอันซุ่มในมหาเมฆ ปังตึกหนึ่งศูนย์สองเจ็ดเขาในเดตะไลถ่อมกว่าขาเจ้า
နဝိမမိုကတူကွန်ပိုင်ဦးမုံကွန်ဝဲစုတေတိုင်နိုင်ကတူကွန်ซุมสวยแถมดีสวยกันขาป่าโหตึงเสใจลงนวิมาโมกว่าปอยตึกซิงมึงสีก้นเวปายอูกันแน่กตูก้นไปอูเมืองอันชินน้ำอูกันมันดีเดอญาก้นเวซึกสวยอูกันเลหูขามือโนเวมบาสิบสองวันแน่ซุมสวยแถมไต้นายแน่กระตูสวยกันเงินก้นไปเพซึกมันเลมันกลางมันและปางจางมันน้ำมองของถึงก้นสองปากเลหูขาออเงาเงินซุ่มก้นหนุ่มกระตูเงาเงินซุ่มก้นหนุ่มไตนายไปซุ่มเหล่าก้นไตนายมันเดลีเลมาจาจีกวางซึกกวนมึงซึ่งขางตีเดอซึกเวกอมตีลูตังกว่าสีซาซึกเวกอมตีตีกวนเวซึกสวยกว่ากันเลหูขาออ ก้นก้อเนินเดอซีมุนสีซึกเวกอมตีกว่าถึงลูตังเฮาเมอก้นอูเวเลหูขาออเนสีเนามันสีจีเนามันสีจีหงเสามวนเวซึกอูกระดูก้นไปมึงดีก็กอมตีลุยลายอุเญฟิเญไต้นายมันสีจีเดอซาเจนซาเยมสวยลูตังเมื่อทุบยังมาขาออก้นเวซึกเดเวซึกหึงมาเดอซาเจนซาเยมเดยาเดโลอูนั้นมาอูซีเลหูขาออก้นเวซึกสวยอูก้นซุ่มสวยแถมอาลูอูซีซาแถมคักซีอูวาขาออกวปอยตึกซิงมึงหมางโคเปียงหนาเฮินสามเศษมันยองตายาหนาเฮิมเศร้าเอ็ดมันตะควดตาหมางโคนางโหกวนสองเป่าไปหรือวิ่งมันมอหนาเฮินหาเป่าไปไหลปลายเพซึกสีอูเซาตีหมานซึ่งมาเป็นตังตีเฮิงเสามวนขาออ ซึกขมาซิงแลคึงอันซุมหลายลิงเนาปากตึกเนินซุมเศร้าเศษโหปากสิบเอ็ดตะตังปยาขาออปังตึกปีนาวมหาเมกเนินซุมสองเศษหึงเมื่อสองปีไปสีซึกขมาแหล่คึงลายลิงโหปากสิบ เอ ไอ เอส พี เมียนมาเหล่ามาขาออลายลิงเมืองแชตังเมืองหมาเนาปังตึกเนินซุมเศร้าเศษซุมปีนาวมหาเมกซุม พี ดี เอฟ หันกันสีไหลมาขาอออันซุมลายลิงกว่าสีปีไหลคืนมึงเชเข้ากันสียี่ปังแหล่ซุมโกกาม เอ็ม เอ็ม ที เอ เอ เฮาปังมามึงลาโชเดอซึกขมาเนาปีแน่ขาออเนาปีสังหมดซึกขมาซิงเป่าคืนมึงนางคิวเจ้าแม่ซีโปซึกขมาไหลเป่าคืนลายลิงหูปากสิบเอ็ดสีคนตั้งหมูเซตั้งมันตะเลไหลครึ่งหูปากสิบสี่สีขาอออันยังอันตองคนตั้งหมูเซมันตะเลมึงนางคิวเจ้าแม่ลาชูซีโปเนซึกขมาซิงคนแสนวีกดไข่เน เอ็ม เอ็น ที เอ เอ ตัง ที เอ็น เอ็น เอ ทิ้งเวขาออไหลลิงกาไขมึงแชกันมึงมาแน่เนาปากตุเนินซุ่มเช้าเสและปางตุ เค ไอ เอ พี ดี เอฟ ซึกขมาแลปล่อยลวดมาขาออไหลลึงก้าขายลอยเส แน่ เค ไอ เอ พี ดี เอฟ ทิ้งเวสีไหลลึงก้าขายชิงชุยหอแน่ซึกกูกัน เอ็ม เอ็น ที เอ เอ ทิ้งเวขาออ
หาตางหมอสงขาพี่น้องใต้ในเขาสาวไต้เฮาตะไลฮู้ทอมหลองตั้งเขายังอยู่ค่ะอ้อพี่น้องไต้เขาตะไลฮู้ตะไลตั้งไว้อยู่ปมฮู้ปมเต้านั้นเปลี่ยนขาเปิ้นสีคือไต้เฮานานตะหายกว่าก็ค่ะพี่น้องไต้เขาเสาไต้เฮาตะไลฮู้ทอมหลองหาตั้งยังอยู่ค่ะอ้อซะเลยไลมันเลตึงลงนั้นอยากคันเดาตะคนปยาค่ะอ้อพี่น้องไต้ในเขาตึงลงค่ะอันนี้นั้นเนินลีไตเฮาปีเฮาหายสองลำความไตเฮาปีเฮาลืมสามลองอุญเยไตเฮาปีเฮาเนาหาย สี่คือไตเฮาปีเฮาตายห้าเศร้าไตเฮาปีเฮาตกต่ำในหาอันนาพี่น้องไตเขาตังโลมหูสีมาลายูในปมหูนั้นเศร้าคือไตตังหลงตะหายไล่หมดเสียงอยู่ลิไตเฮาปีเฮาหายสีเฮสังสีไลหวานันเศร้าคืออันนั้นนั้นลิไลเปยังมาตะกำอยู่ลิไลเปมียังนะเศร้าคืออันเนินสีวาสีมาลายูเศร้าคืออันเนินเปหวานั้นลิไลเศร้าคือแน่ตะไลยังอยู่ลิไลเปมียังนะเศร้าคืออั หนึ่งสีว่าสีมาลาอยู่กบไหลสีเศร้าคืออันหนึ่งสีเปิ้นว่าลีไลนั้นน้ำหลองอยู่ ลีไลนะฮับเปิ้มาหายนะตะไลที่ซิงกันอยู่ลีไลเปิ้หายนะเศร้าคือโกแนตะให้หมดสิงอยู่ลีไลเฮานะฮับเปิ้ขึ้นสูงมานานตะไลซังตะไลซ้อนเอากันอยู่ ลีไลเปิ้มาสั่งนั้นนังตาหมดสีสั่งเปียนนั้นก้นเขอตังลงตะหูเสงกันอยู่ นังตาหมดสีฮับเปิ้มาเปียนะ ลีไลเคอตะไลซ้อนเอากันมาเสืออยู่เลย เมื่อสนานเศร้าคือปิวสีหวานั้นเศร้าคือปิวแน่เลยนั้นมือเศร้าเลคือสงสีคือเยามาค่ะอสังนาเศร้าคือปิวสีหันเก่ากันอยู่ค่ะกันค่ะเลแน่นะเศร้าคือปิวว่าสีเปียแปกันอยู่ค่ะเลเศร้าคือโกนปิวเลนั้นกว่ามันเนอเศร้าคือมาทิ้งเซมานานเศร้าคือมันเนอเลไหลหายกว่าก็อยู่กบไหลสีเศร้าคือไตเฮาเลหเปิ้มาหายลายนานตะไลทิ้งเซ็งกันอยู่ลีไตเฮาหเป้าขึ้นสงมานานตะไลสวนเอากันอยู่เฮาขาเป็นกวนไตในนั้นลีไลไตในเฮาหเป้ามาสอนกันแหน่เผาตะมาสอนกันอยู่ เศร้าคือตั้งตีเลซาลีไตในเฮาตะมาสอนเอากันมาสักค่ะลีไลเฮาแหน่เศร้าคือไตในเฮาเป้ามาสอนเอานานลีไลไตในตังลงหายหมดสีเศร้าคือกวนไตในก็ตะหายกว่าอยู่ กอบไหลสีเศร้าคือไตในเฮาหาเป้ามาหายไลไหนกวนไตในเขาตังลงตะไหลเชเป้าตะไหลที่เซ็งกันอยู่ค่ะอ้อเป้าเยาลำความไตเฮาปีเฮาเริ่มสีเฮ็ดสังสีไหลว่านั้น นำความเฮาเลหาเป้าสั่งตานนั่นก็น้ำหลองอยู่เศร้าคืออันหนึ่งเป็นสีความเศร้าคือกวนแหน่ปีมาสั่งนากานี้อายุเมาเปลี่ยนเศร้าคือกวนสร้างสีถามนั้น ก็ขาเป็นคือไตในอยู่ในประวัตินั้นความไตในก่อสั่งอยู่เลสีผู้ถามเป่าเฮนามาสั่งสีเป่าตอดเป่านาสาวเศร้าคือกวนในการนี้ยินเศร้าอยู่เปียวก็ความไตในมาสั่งนาการนี้ไอเปิ่นอยู่เศร้าคือไตในเปลี่ยนสีความไตในเปิ้มาสั่งนั้นจะ หงกวนไตในขอการนี้ยิ้มซ้อมอยู่สากลเนโกเพาโกลาไหลเศร้ากันมาเสอยู่ก็ขาโกสากลแนมาไหลเศร้าสีมะกะมาใจเศร้าเปอยู่ กอบความไตในมาสั่งนะ อย่าพงกวนไตในนะมะนาอูไหลมาเสาอยู่ กวนความเศร้าคือไตในมาสั่งนะอย่าเล่าเศร้ามันนะความเศร้าคือไตในแน่น้ำหลองสีลีไลเศร้าคือไตในแน่น้ำหลองสีละทางมาเสาอยู่สาเศร้าคือไตในแน่ตะเป็นสังกอ เมื่อลาเขาเศร้ามาเสาอยู่เศร้าคือไต้ในเนตะหายก่อเมื่อลาจับปาลาเปียนมาเสาอยู่มันน่ะจับปาหวานนั้นต่อหกปากเศร้าเหนินไหลแต่ยังอยู่กอบความกอบเหลไลมาสั่งไว้นั้นอย่าเล่าเศร้ามันไหนเปลี่ยนมาเมามามังสีตะอูอยู่ กุนความไตในเลลิไลไตในเลสั่งไว้นั้นนิโกสีจาปาเศร้าคือมันไหนอยู่ ต้วยซ้ำก็อยู่คาออเศร้าคือปิวนั้นกว่ามันเนอซาเศร้าคือมันเนอมันทิ้งเซ็งมานานเลไลนั้นไลให้เกาสีความเศร้าคือมันเนอเพราะก็มาสั่งตานมาสั่งโอกันก็ค่ะความจิวนั้นอังเนคาใช้เอาความจิวนานออกนังนื้อขาอยู่เฮียนหลายและเฮียนเก่านานมาหังเก่ากันก็อยู่ ลาอุญญไต้เฮาปีเฮาเนาหายสีกวบสังสีไหลโอตางวานั้นเศร้าคืออันเนินเป้าเปียนมาวานาอุญญเศร้าคือกุนเนน้ำหลองยังอยู่เศร้าคือกุนเนปิขหูนันตัวยนูซามยาตั้งทรงโคลิงเลตั้งหลงตั้งไม่เลยาลงสือผาโคนิงมะเนเลอยู่ยาลงเขินโคลิงมะเนเลตัวยนูสีเนเป็นเศร้าคือกุนสังวานันว่าไปอยู่ ฮะเป้าเสาซีมาเหล่าหมอกไปก็ลำตัวยสีเหล่าหมอกเป เศร้าคือใต้ในเฮาขาก็เป้าลงสืบผาโคลิงกว่านั้น อันเนเปียนเศร้าคือใต้ในอยู่สีฮูเปอยู่กบไหลสีเศร้าคือใต้ในเฮาดังลงซาเศร้าคือเฮาพวกเคยขึ้นสงหวานางกุนใต้ในสีเปิ้นเปิ้เขาฮูหวานั้นโคลิงสืบผาใต้ในเฮานาลงปยาตางซาคือกวนเปิ้นอยู่เฮาขาไข่สังความอยู่ตะไลลงสืบผาใต้ในเปิ้นนี่ไอนั้นกุนแหน่ลอยลอยเหมือนหูเศร้าใต้ในมายังอยู่กว่าหมากหูเศร้าใต้ในมายังนั้น มันสืบผาใต้ในเฮามันมาขันลงอยู่ฟิงแงใต้ในเลก้อยกองเปิ้นยังอยู่ ให้ปงให้กองให้เมาให้เซ็งเลกอฟิงแงเฮาเลขาโอให้ก้องให้เซ็งให้เมาสีกอตั้งกาปันกองเลตั้งกานังยิงเลตั้งกาก่อไซเลตั้งกาซึ่งเลยังอยู่ขาอ้อตั้งกากูสะสะเลเฮ็ดซีตั้งให้กอกูสะสะลาซีให้กันอยู่ ตั้งกาซึ่งนั้นให้ไปไปสีตั้งกานังยิงเลนั้นนางนางยิงเคอตะเคิดเปนั้นให้เปอยู่ นางยิงขอเปิ้ขอกว่าจังจังกองเซ็งมองขอตะไลให้จังจังอยู่ กบไหลสีเศร้าคืออันเนินสีปูหวานานลิไลตะหลังยังอยู่ นำความตะไลยังอยู่เศร้าคือตะไลยังอยู่ตะไลทิ้งเซ็งตะไลแช่เป้ากันอยู่มาเสเลเศร้าคือเผาเศร้าคือมันตะไลทิ้งเซ็งตะไลแช่เป้านั่นยามาสู้ยาเฮาลีนั้นยังปงพรอยู่แต่นั้นขอตั้งลงหัวเมือซุงมือสีซาเซาคือไตในเฮาเลฮะเป้าขึ้นสูงนานสวยกันเทียมกันโซสีเก้าขาไข่สังซ้อมไข่ลัดวาอยู่พี่น้องไต้เคอตั้งลงตั้งเซ็งเสา ยิมซุมเตียวค่ะเสา สักขไม้ปอกแกเซนไดในกบทอมเฮาให้มาอีซีซุ่มเซนไดในเฮาดีดายิมซุ่มนนำตังคาสักขไม้ปอกแกเซนไดในภาษาหมานภาษาไต้ในสองสาดังตังเซตเฮาอุคาโอ ยันนาเลย ดับเบิลยู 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 ดอท shanni voice dot com ดัง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช thevoiceofshanni ในกว่าภาษีไหลก็ค่ะ ก้นเมืองหมันตั้งลงตั้งหลายตู้ชิงสองปาเฮาไหลก็เย็นอุนี้คันกาเสาเงียมส้มเตียวค่ะเสา